ประกันสังคมจังหวัดลพบุรีทำความซักซ้อมความเข้าใจและแนวทางปฏิบัติแก่นายจ้างสถานประกอบการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องเจ้ากงจีน โรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ท อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสุภกินแวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมการชี้แจงให้ความรู้งานประกันสังคมแก่นายจ้างเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของสถานประกอบการ หน่วยงานต่างๆในจังหวัดลพบุรี ซึ่งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรี จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ประกันสังคม สร้างความเข้าใจด้านการประสานงานประกันสังคม เป็นการสร้างเครือข่ายประสานงานระหว่างนายจ้างผู้แทนนายจ้าง เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล และผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งจะส่งผลต่อการติดต่อประสานงาน สร้างการรับรู้ที่ดีต่อกัน ทำให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดต่อนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตน และผู้เกี่ยวข้อง นางสาว สุชาดา เจตนาวนิช ประกันสังคมจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า สำนักงานประกันสังคมมีภารกิจหลักในการให้ความคุ้มครองแก่ลูกจ้างผู้ประกันตนที่ประสบอันตรายหรือบาดเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานและประสบภัยอันตราย หรือป่วยทุพพลภาพและตายที่ไม่เนื่องจากการทำงาน รวมถึงการคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรชราภาพ และการประกันการว่างงาน เพื่อสร้างหลักประกันและความมั่นคงในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชน โดยการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขร่วมกัน มีหลักการสำคัญมุ่งให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือตนเองและครอบครัวในยามที่ไม่มีรายได้ โดยไม่เป็นภาระให้แก่ผู้อื่นและสังคม ในวันนี้เป็นการประชุมรุ่นที่หนึ่ง โดยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของกองทุนประกันสังคม ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์กองทุนเงินทดแทน หน้าที่ของนายจ้างตามกฎหมายประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทน ความรู้เกี่ยวกับการบริการทางการแพทย์ งานบัตรรับรองสิทธิ์ งานทะเบียน รวมทั้งช่องทางการรับจ่ายเงินสมทบให้แก่นายจ้าง ผู้แทนนายจ้าง เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลและผู้เกี่ยวข้อง โดยจะจัดการประชุม ห้า รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คนนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV Online บริหารงานโดย ดอกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้ว ผู้สื่อข่าวพิเศษ AND TV Online ถ่ายภาพ ไพรัตน์ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน